สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของวงกลมในส่วนที่ระบายสี อ่ะ มันก็จะต้องอ่านโจทย์ให้ดีเนาะ ในส่วนที่ระบายสีเนี่ยเราก็ต้องดู แล้วเราก็ต้องวิเคราะห์ว่าโจทย์เนี่ยมันให้ลักษณะอย่างไร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้ามันทับซ้อนกันก็ต้องเอามาลบ แต่ถ้ามันต่อกันก็ต้องเอามาบวก อ่ะ ครูจะพยายามยกตัวอย่างเยอะๆเนาะ อ่ะ มาดูตัวอย่างข้อแรกค่ะ อ่ะ ข้อแรก ลานกีฬาแห่งหนึ่ง ประกอบด้วยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และครึ่งวงกลมดังรูป ลานกีฬาแห่งนี้มีพื้นที่เท่าใด อ่ะ ขั้นตอนแรกอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แสดงว่าเราต้องหารูป หาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อน อันดับแรก หาผืนผ้าเนาะ อันที่สอง สองรูปนี้ประกอบกันเป็นรูปวงกลม แสดงว่าต้องหาผืนผ้ากับวงกลมแล้วนำมาบวกกัน อ่ะ หาผืนผ้าก่อนเนาะ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรคืออะไรคะ กว้างคูณยาว อ่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างเท่าไหร่ลูก กว้างสี่ยาวสามสิบ สี่คูณสามเป็นสิบสอง ได้ร้อยยี่สิบตารางเมตร อันนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อไป หาพื้นที่วงกลมเนาะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าครึ่งนี้มาประกอบกับครึ่งนี้กลายเป็นวงกลม อ่ะ พื้นที่วงกลม พื้นที่สูตรคืออะไรคะ พายคูณ r คูณ r อ่ะ ค่าพายข้อนี้มันสี่ถูกต้องไหมคะ สี่ค่าพายเราก็ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ เส้นผ่านศูนย์กลางคือสี่ แสดงว่ารัศมีข้อนี้คือคูณสองคูณสอง งงไหม ก็เพราะว่าเนี่ยจากตัวเนี้ยมันคือเส้นผ่านศูนย์กลาง แสดงว่ารัศมีก็คือสองนั่นเองเนาะ อ่ะ ก็จะได้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ คูณสี่ก็จะกลายเป็น สิบสองจุดห้าหก ตารางเมตร จากนั้น จากนั้นรูปมันต่อกันให้นำมาบวก อ่ะ พื้นที่ดังนั้นพื้นที่ผืนผ้าบวกกับพื้นที่วงกลมก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกกับ สิบสองจุดห้าหก ก็จะได้เป็นคำตอบก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบส องจุดห้าหก ตาราง เมตรนะคะ นี่ อันนี้คือข้อแรกเนาะ อ่ะ เห็นไหมคะ ก็พยายามสังเกตรูป แล้วนำมาบวกกันนะคะ ข้อนี้ อ่ะ มาดูตัวอย่างต่อไป อ่ะ ข้อนี้ สนามรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละหกเมตร ต้องการเทปูนเป็นรูปครึ่งวงกลมดังรูป ส่วนที่เหลือสำหรับปลูกดอกไม้ บริเวณส่วนที่ปลูกดอกไม้มีพื้นที่เท่าใด เขาให้หาบริเวณนี้ ครูบอกแล้ว ข้อนี้ รูปมันทับซ้อนกันระหว่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับวงกลม ถ้ารูปทับซ้อนกันก็ให้หาสองรูปแล้วนำมาบวก อ่ะ ขั้นตอนแรก หาอะไรก่อนลูก หา สนามก่อนว่าเท่าใดเนาะ อ่ะ หาสนามก่อนเลย อันดับแรก ก็จะเป็นวิธีทำ พื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรคืออะไรคะ อ่า พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรคือ ด้านคูณด้าน ด้านคูณ ด้าน ด้านคูณด้านเนาะ อ่า ด้านคูณด้าน แต่ละด้านเขาบอกเท่าไหร่คะ หกคูณหกก็กลายเป็นสามสิบหกตาราง เมตร อ่ะ จากนั้นหาอะไรต่อคะ นี่ ส่วนที่เทปูนเป็นรูปครึ่งวงกลม ประกบกันสองฝั่งประกบกันกลายเป็นรูปวงกลม ก็แสดงว่าต้องหา พื้นที่วงกลม พื้นที่ก็คือพายเรือไปกับ R สองคนก็คือพายคูณ R คูณ R อ่ะ แล้วรัศมีเท่าคือเท่าไหร่ ตรงนี้คือเส้นผ่านศูนย์กลางหก แสดงว่ารัศมีคือ สาม เห็นไหมหลักการจะคล้ายๆกันเลย อ่ะ ค่าพายก็จะเป็น สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สาม คูณ สาม อ่ะ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สาม คูณ สาม ก็จะได้เท่าไหร่คะ ตรงนี้คูณกันเป็น สาม สาม เก้า เก้า สี่ สาม หก ใส่หกทดสาม เก้า หนึ่ง เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ก็จะได้เป็น ยี่สิบแปดจุดสองหก ตารางเมตร แต่อันนี้รูปมันทับซ้อนกัน ครูบอกแล้วรูปทับซ้อนกันเห็นไหมคะ หาส่วนที่เหลือ ก็ต้องนำมา ลบเนาะ อ่ะ ก็จะต้องเอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสลบด้วยวงกลมเนาะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสลบพื้นที่วงกลมก็จะได้เป็น สามสิบหก ลบกับ ยี่สิบแปดจุดสองหก เหลือเท่าไหร่คะ ลบกัน เหลือ ลบ ลบเนาะ พื้นที่ทับซ้อนกันก็ต้องเอามาลบ หรือเอาลบกันเลย สามหกจุดศูนย์ศูนย์ ลบ ยี่แปดจุดสองหก อันนี้ สี่ เก้าลบสองเหลือเจ็ด ห้า สิบห้า เจ็ดจุด เจ็ดสี่ เนาะคะ เจ็ดจุดเจ็ดสี่ ตารางเมตร เสร็จ เห็นไหมคะ ข้อหนึ่งกับข้อสอง ต่างกันตรงที่ข้อหนึ่งเนี่ยรูปมันเป็นไงลูก มันต่อกันให้นำมาบวก แต่ข้อสองเนี่ยรูปมันทับซ้อนกันให้นำมาลบ อ่ะ ตัวอย่างต่อไป อ่ะ ข้อนี้ กอล์ฟนำแผ่นไม้ที่มีขนาดเท่ากันสี่ชิ้น มาประกอบกันให้มีลักษณะดังรูป และต้องการพ่นสีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง กอล์ฟจะต้องพ่นสีเป็นพื้นที่เท่าใด อ่ะ ประกอบกันนะคะ รูปนี้ประกอบกับรูปนี้กลายเป็นครึ่งวงกลม อันนี้ อันนี้กลายเป็นครึ่ง แสดงว่าประกอบกันก็จะกลายเป็นวงกลมหนึ่งวงเนาะ แสดงว่าข้อนี้ก็หาพื้นที่วงกลมได้เลย อ่ะ แล้วรัศมีเท่ากับเท่าไหร่นี่เลย ก็คือรัศมีก็คือเท่ากับ เจ็ด เอ้ย ยี่สิบเอ็ด เขาก็บอกมาแล้ว อ่ะ มาวิธีทำ พื้นที่ วงกลม อ่ะ ก็จะได้เป็น พายคูณ r คูณ r ค่าพายก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณยี่สิบเอ็ดคูณ ยี่สิบเอ็ด ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะคะ อ่ะ ก็จากนั้นก็จะได้เป็นหกสิบหก คูณกับยี่สิบเอ็ดเนาะ หกสิบหกคูณกับยี่สิบเอ็ด หกหกคูณยี่สิบเอ็ด หกหนึ่งหก หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง ใส่สองตัวหนึ่ง หกสองสิบสอง เป็นสิบสาม หกแปด ก็จะเป็น หนึ่งพัน สามร้อย แปดสิบหก หนึ่งสามแปดหก พอเป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก แล้วแต่ ตอบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ตารางเซนติเมตรไม่ได้ ทำไมถึงตอบไม่ได้ เพราะเขาบอกว่าอะไรคะ ต้องการทาสีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้าและด้านหลังก็คือกี่ด้านคะ สองด้านก็ต้องคูณสอง แต่อันนี้ด้านเดียว ทา อ่ะ ทาสีสองด้าน ก็จะได้เป็นหนึ่ง สาม แปด หก คูณสอง หก สอง สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง แปด สอง สิบหก ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดหนึ่ง สาม สอง หก ทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ด ก็จะได้เป็น สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเซนติเมตรนะคะ อ่ะ เนาะ พยายามลักษณะเนี่ยต้องจินตนาการให้ได้แล้วดูว่ารูปเนี่ยมันประกอบกันเป็นอย่างไร อ่ะ ตัวอย่างต่อไป มา ข้อต่อมาค่ะ บอย ตัดกระดาษเป็นรูปวงกลม มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบสี่ เซนติเมตร บนเส้นผ่านศูนย์กลางมีครึ่งวงกลมที่เท่ากันสองรูป ส่วนที่เป็นสีดำมีพื้นที่เท่าใด อ่ะ โจทย์ถามส่วนที่เป็นสีดำ สีดำก็คือตรงนี้ แล้วมันมีติ่งตรงนี้ ถ้าเรายกภาพติ่งนี้มาตรงนี้ก็แสดงว่าสีดำก็จะกลายเป็นครึ่งวงกลม แสดงว่าเราก็หารูปวงกลมแล้วเราก็หารด้วยสอง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ อ่ะ มาดูรัศมีก่อนเท่าไหร่ เส้นผ่าศูนย์กลางจากตรงนี้มาด้านนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางคือ สิบสี่ แสดงว่ารัศมีข้อนี้คือ เจ็ด อ่ะ มาวิธีทำ อ่ะ แสดงว่ารัศมีคือ เจ็ด พื้นที่วงกลมก็จะเป็นพายคูณ r คูณ r อ่ะ พายข้อนี้คือ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณ เจ็ด คูณ เจ็ด ก็จะได้เป็น เจ็ด ตัด เจ็ด ก็จะเหลือ ยี่สิบสอง คูณ เจ็ด เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเซนติเมตร ตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ได้เลยไหมคะนักเรียน ไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นอะไรคะ เขาถามมาเฉพาะสีดำ สีดำเป็นครึ่งวงกลม อ่ะ แต่อันเนี้ยมันทั้งหมดรวมกันเนาะ อ่ะ หาสีดำ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หารด้วย สอง สอง เจ็ดสิบสี่ ลบกันเหลือ หนึ่ง ก็จะตอบ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางเซนติเมตรนะคะ เห็นไหมคะ ใช้หลักการหาพื้นที่แล้วมาวิเคราะห์ตามเนาะ ว่ามันเป็นลักษณะอย่างไรนะคะ อ่ะ ต่อไปตัวอย่างต่อไป อ่ะ ตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ มาดู อ่ะ โจทย์บอกว่า ลานคอนกรีตเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ สองร้อยแปดสิบ เซน อ่ะ ยาวด้านละ สองร้อยแปดสิบ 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 เนาะ เทพต้องการปูหญ้าที่ข้างลานคอนกรีต ให้เป็นรูปครึ่งวงกลมดังรูป แสดงว่าเนี่ยทาตรงฟ้าฟ้าตรงฟ้าฟ้า ซึ่งเป็นรูปครึ่งวงกลม มันมีสี่รูปก็แสดงว่าเป็นรูปวงกลมกี่วงลูก อ่า ข้อนี้เป็นวงกลม สองวงแสดงว่าเราก็หาวงเดียวแล้วคูณด้วยสอง อ่ะ มาหาวงเดียวก่อน ข้อนี้ เขาบอกว่าจัตุรัสยาวด้านละสองร้อยแปดสิบแสดงว่าเส้นผ่านศูนย์กลางคือสองร้อยแปดสิบรัศมีก็จะได้เป็นอ่ะข้อนี้รัศมีก็จะเป็นสองร้อยแปดสิบหารสองก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะมาหาเลย พื้นที่วงกลม ก็จะได้เป็นพายคูณ r คูณ r ค่าพายก็คือยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณหนึ่งร้อยสี่สิบคูณหนึ่งร้อยสี่สิบ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ก็จะได้เป็นยี่สิบสองคูณยี่สิบคูณหนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะยี่สิบสองอะไรคูณดียี่สิบสองคูณยี่สิบเนาะสองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสองเป็นสี่ได้เป็นสี่ร้อยสี่สิบคูณร้อยสี่สิบ สี่ร้อยสี่สิบคูณร้อยสี่สิบอ่ะตั้งทดเลยเติมศูนย์รอกี่ตัวลูก เติมศูนย์รอสองตัว สี่สิบสี่คูณสิบสี่ สี่สี่สิบหกใส่หกทดหนึ่ง สี่สี่สิบหกทดอีกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งสี่บวกกันเป็นสี่ห้าหก หกร้อยสิบหกนะคะก็จะได้เป็นหกหนึ่งหกศูนย์ศูนย์เนาะหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยอ่ะจากนั้นแต่ต่อหกหมื่นมันมีกี่วงลูกเป็นประกอบกันแล้วเป็นรูปวงกลมสองวงอ่าเป็นวงกลม วงกลมสองวงก็ต้องคูณด้วยสองก็จะต้องได้เป็นหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยคูณสอง สองคูณศูนย์เป็นศูนย์ สองคูณศูนย์เป็นศูนย์ สองหกสิบสองใส่สองทดหนึ่ง สองหนึ่งสองทดอีกหนึ่งเป็นสาม หกสองสิบสองตอบหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยตารางเมตรนะคะ ต้องพยายามสังเกตรูปให้ดีเนาะเรื่องนี้ แล้วดูวิเคราะห์เอาเหมือนจะยากแต่ไม่ยากนะคะ ถ้าสงสัยก็สอบถามครูเข้ามาได้เลยนะคะ การบ้านวันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัด แปดจุดแปด หน้า แปดสิบสอง แปดสิบสาม นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ